ใส่ย้อน
อืม นี่มันคือ
สังขยา
ปางสังขยาตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อุทัยธานี
จังหวัดอุทัยธานี
ต้นตำรับที่นี่
โอเคครับ
เอ้า
อันนี้เราแม่เปิดยัง
ทำไมสังขยาไม่อยู่ไม่ช่วยอ่ะซอสมันอ่ะ
อืมมันก็เป็นแบบใหม่ไงชิมปะล่ะ
ทีมตาป๋าเนี่ย
อืม
นี่
แล้วระวังตกไว้นะลูก
เรามาให้ อาหารปลากัน ที่จังหวัดอุทัยธานี วัดท่าตูม ให้แล้ว หมดแล้วอะไรอะขนมปัง บาส
ไม่ได้แล้วเอาขนมปังดีกว่า
อ้าว ร่ำรวยร่ำรวย
โอ้
มีกินมีใช้ไม่มีอดค้าขายการงานเจริญรุ่งเรือง
แม่จ๋า
เจอแต่สิ่งดีๆ
โอ้ปลาปลาตัวอย่างใหญ่อ่ะ
ปลาเพียบเลยปลาตัวใหญ่นี่ตรงนี้เป็นแม่น้ำสแกกรัง
นี่แม่น้ำสแกกัง
ข้างหลังก็เป็นวัดท่าสูง ทุกคน
โยกเขาทำงาน
ภรรยามากราบสรีระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำกันนะครับ นี่กันนะครับ เยอะไหม โอเค
ขอดูก่อน
ไปไหนคะโชเฟอร์
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
อยู่ที่ไหนคะ
ไทยธานี
โอเค
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย แล้วไงต่ออ่ะ นี่ ธรรมชาติสุดๆอย่างไหม ชีวิตต้องการ
ฮะ
สายน้ำและแสงแดดและภูเขา
ใช่แล้วก็จะกินชาบูกันด้วย วันนี้ซื้อเนื้อมาสองสามอันฮัลโหล มากินชาบูด้วย
ฮัลโหล ว้าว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 
มีสองคนเลย
พาบัสมาดูนาข้าวหน่อย
อย่าไปจับปูกินหนังดีนะ
อืม
ไม่รู้
ไป
ไป
<laughs>
ทำดีๆให้ผักกระเด็นกระดอน แต่ชิมอ่ะ ว่า
ปาร์ตี้ชาบูที่อุทัย ดี ดี เฮ้ยบัสแรปให้ฟังหน่อยดิ บัสแรปให้ฟังหน่อยดิ
จะฝั่งนี้อะไร แป๊บโย
แรกแรก
อ๋อ
แอปบัสมีความสามารถพิเศษนะ ความสามารถพิเศษบัสคืออะไร
พูดเก่งป่ะ
เสียงปั๊บเขาพ่วงล่วงไปเลย
ในสมองต้องมีอะไรนะ
เรื่อย
โอเค
อืม
ป๋าป๋ามานั่งเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวรอ
เลขนี้ยับ
มาดูไฟเลย
โอ้โห
ฟอขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาให้ลูกก่อนเพราะว่ามา
เออเชื่อว่าเขาต้องไม่เคยเปลี่ยนแล้ว เขาเชื่อว่าเราต้องรวยน้ำซุป
วุ่นวายแล้ว สวัสดีครับวันนี้ แอร์บัสแอร์พอร์ตแคมป์พากันมาที่
ศาลาโค้งอุทัยท่าซุง
อุทัยธานี ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านศาลาโค้งนะครับ เราตั้งใจมากินอะไรกันรู้ไหม
อร่อยปลาที่ประโยชน์
ที่นี่อร่อย
อย่าบอกเพื่อนเลยที่เรามาวันนี้เราตั้งใจมากินอันนี้
ที่นี่อร่อย
พาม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 มันคือปลาแรดราดพริก เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึงอุทัยต้องมากินร้านนี้นะครับ ที่เราสั่งไปวันนี้ก็มี
เนื้ออ่อนทอดกระเทียม
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ของโปรดประจำบ้านเรา ก็ต้มยำปลาคัง
ทอดมันปลากราย
ทอดมันปลากาย
มันหมูป่า
รสชาติเป็นไงที่รัก
เยี่ยม
แอร์พอร์ตกินหมดไปจานหนึ่งแล้วนะ อืมกิน
รสชาติเป็นไงบ้าง
กินปลาคัง
อร่อย
อร่อย แล้วเป็นไงลูก
มาพี่ใหญ่
อืม
มันก็จะหมดชามแล้ว
เยี่ยม ขอตัวกินข้าวกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอเรียกก่อนเอาเอาไปไหนต่อ
ท่านใดที่จะขึ้นชมชั้นสองถึงชั้นสามมารับใบคิวเลขที่ถูกประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ตามกันขึ้นได้เลยค่ะ